สวัสดีด้วยครับผมพบกับ Beerja นะฮะ PUBG Mobile
Please recall me.
นี่นะครับ Beerja ยิงบอทนะฮะบอทมันไส้ครับ
Help!
อะไรครับเนี่ย Beerja เห็นก็ยิงเลยครับผมโอ้ยสุดท้าย Beerja โดนสิครับแหม